ชื่อประภัสนันท์ ปะมะนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพประจำศูนย์จักษุโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งค่ะ ศูนย์จักษุโรงพยาบาลธนบุรีของเรานะคะ ก็ให้บริการเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับดวงตานะคะ ตั้งแต่การตรวจสุขภาพตาทั่วๆไป ไปจนถึงภาวะโรคที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน โดยทีมจักษุแพทย์นะคะ แล้วก็เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย แล้วก็เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาต่อไปค่ะศูนย์ของเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นการตรวจแบบพื้นฐาน แล้วก็การใช้ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ พื้นฐานโดยทั่วไปก็จะตรวจสุขภาพเกี่ยวกับดวงตา การวัดสายตาสั้นยาว หรือว่าการตรวจสุขภาพประเมินคัดกรองเกี่ยวกับต้อหินต้อกระจก หรือว่าต้อลมทั่วๆไปนะคะ การตรวจเฉพาะทางในเด็กนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การแก้ไขเกี่ยวกับทางด้านสายตานะคะ ไปจนถึงการแก้ไขภาวะตาเขตาเหล่ตาขี้เกียจนะคะ ในส่วนของเฉพาะทางเกี่ยวกับผู้ใหญ่ คุณหมอท่านก็จะแบ่งออกเป็นเจาะลึกในแต่ละกลุ่มก็คืออย่างเช่น คุณหมอทางด้านจอประสาทตา คุณหมอทางด้านต้อหิน คุณหมอทางด้านกระจกตา หรือว่าคุณหมอทางด้านประสาทตา รักษาเกี่ยวกับโรคจอประสาทตาเสื่อม การการฉีดยาเข้าวุ้นตา หรือว่าคุณหมอทางด้านต้อหิน อันนี้ก็จะรักษาไปอีกแบบนึง บางทีก็ถ้าคนที่เป็นต้อหินอันนี้ก็จะยิงเลเซอร์เพื่อป้องกันการเกิดต้อหินเฉียบพลันอย่างเงี้ยค่ะ การรักษาด้านเฉพาะทางอันนี้ก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มเนาะ อย่างเช่นคุณหมอที่เฉพาะทางทางด้านจอประสาทตา ก็อย่างเช่นการรักษาก็จะจอประสาทตาเสื่อมก็จะฉีดยา หรือว่ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาก็จะใช้ยิงเลเซอร์นะคะ หรือว่าคุณหมอที่เป็นต้อหิน อันนี้ก็จะรักษาเกี่ยวกับการยิงเลเซอร์ เพื่อป้องกันต้อหินเฉียบพลันค่ะ ภาวะเสี่ยงของแต่ละท่านนะคะจะไม่เหมือนกัน บางท่านที่ไม่มีโรคประจำตัว หรือว่าไม่มีอาการใดๆเลย อันนี้ก็จะแนะนำให้ตรวจประจำปี หรือว่าปีละครั้งก็พอนะคะ แต่ว่าในส่วนของท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่น ท่านที่มีโรคเบาหวาน ความดัน ไทรอยด์ หรือว่าท่านที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ อย่างเช่น เอส แอล อี หรือว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือว่าตอนนี้คือทานยาเกี่ยวกับระบบประสาทอยู่ ในส่วนของวัยทำงานหรือว่าวัยรุ่นของเราช่วงนี้ก็คืออาจจะใช้เครื่องสำอางนะคะ การแต่งหน้าหรือเครื่องสำอางที่ใช้เกี่ยวกับบริเวณดวงตาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใช้เป็นประจำทุกวัน อันนี้อาจจะต้องเข้ามาพบแพทย์ด้วยเหมือนกัน อยากจะบอกนะคะว่าดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดปัญหาแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิต แต่ว่าเป็นอวัยวะที่สูญเสียไปแล้ว ไม่สามารถที่จะซ่อมกลับเข้ามาได้นะคะ ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะ ใส่ใจสุขภาพ และก็สุขลักษณะอนามัยเกี่ยวกับดวงตาของเราสักนิดนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าอยากจะสนใจหรือว่าอยากจะเข้าตรวจหรือว่าเข้ารับการรักษาคุณหมอทางด้านเฉพาะทางทางด้านต่างๆนะคะ ก็แวะมาที่โรงพยาบาลเราได้นะคะ ที่ศูนย์จักษุโรงพยาบาลธนบุรียินดีให้บริการค่ะ